สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ลองหยุดฟังก่อนนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card แบบ random นะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ คือเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ลองกดฟังก่อนนะคะ ถ้าเป็นข้อความสำหรับคุณ คุณจะรู้ได้เองนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น Judgment นะคะ The Fool 8 เหรียญนะคะ 7 ถ้วย The Strength The Moon แล้วก็มีอัศวินถือถ้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้เจอมิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ หรือคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน หรือมาให้คำแนะนำมาให้คำปรึกษาคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนราศีมีนนะคะ ราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ หรือเป็นชาวธาตุน้ำธาตุดินก็ได้ค่ะ ตัวคุณเองช่วงนี้นะคะ จะมีความเขาเรียกว่าอะไร อาจจะมีความกังวลใจเนาะเกิดขึ้นในชีวิตคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดเรื่องอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณจะมีคำตอบดีๆเอง การรอคอยจะมาถึงจุดสิ้นสุด ทุกๆความพยายามนะคะ ทุกๆความตั้งใจของคุณ จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ความอดทน ความมุ่งมั่นนะคะ ความตั้งใจ ความเพียรพยายามที่คุณทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องตัดความกังวลใจ ตัดความคิดมาก หรือตัดการที่คุณคิดเรื่องลบๆซะ เพราะว่าเวลาที่คุณคิดเรื่องลบๆเนี่ย คุณก็จะไปดึงดูดเอาสิ่งลบๆ เอาคนไม่ดี เอาสิ่งแวดล้อมที่คุณไม่อยากจะเจอเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จะมีช่องทาง จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วย อาจจะเป็นช่องทางการรับเงินหรือการงานธุรกิจใหม่ๆ ที่คุณจะได้พบได้เจอในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะมีคนที่อายุอ่อนกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับคุณก็ได้แต่มีความสดใสร่าเริงเหมือนเด็ก เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณใจพองโตมากขึ้น อารมณ์ดีมากขึ้นนะคะ อีกไม่เกิน1เดือนนะคะ คุณน่าจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ การลงทุนลงใจนะคะ ความคุ้มค่าคุ้มราคาจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเรื่องของหนี้สิน ในเรื่องของการเงิน ก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ 8 เหรียญขึ้นมา คุณมีเรื่องดีๆ เรื่องการเงินเกิดขึ้นแน่นอน มั่นใจเชื่อใจแล้วก็ศรัทธาในพลังภายในของตัวเอง ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ